สวัสดีครับ รายการล้อมวงเล่าวันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง cross border e-commerce ซึ่งวันนี้เองเนี่ยนักธุรกิจไทยของเราเนี่ยอยากจะค้าขายไปทั่วโลก โดยเฉพาะตลาดจีน ตลาดจีนเราจะเข้าไปได้ยังไง ล้อมวงเล่าวันนี้จะบอกถึงเรื่องราวเหล่านี้ เพื่อเป็นประโยชน์กับนักลงทุนหรือผู้ประกอบการทุกท่าน เพื่อให้ว่าเราจะเปิดตลาดจีนแล้วได้ประโยชน์สูงสุดได้ยังไงครับ วันนี้เชิญรับฟังกับรายการล้อมวงเล่าของเราในนามสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยครับ
พบกับแขกรับเชิญในวันนี้ คุณวีรชัยมั่นสินธรหรือคุณเอี่ยม ประธานสถาบันความร่วมมืออุตสาหกรรมไทยจีน กรรมการผู้จัดการบริษัทอุตสาหกรรมไทยบรรจุภัณฑ์จำกัดมหาชน และคุณหลี่เผยหรือคุณแซม ที่ปรึกษาสถาบันความร่วมมืออุตสาหกรรมไทยจีน กรรมการผู้จัดการบริษัทไบรเทคไทยแลนด์จำกัด ดำเนินรายการโดยผมนาคาทวิชาวัฒน์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่เอ็มพี่แซมครับ สวัสดีครับเนาะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่คนไทยสนใจกันเยอะมาก เราอยากจะเอาของไปขายของไปขายในจีนอ่ะ ฉันจะไปยังไงดี ฉันจะไปรับสินค้าที่ไหนดี จะไปสั่งผลิต มีไอเดียใหม่ๆยังไงบ้าง ไปจีนยากไหม ทีนี้ก็เลยต้องให้เขาเรียกว่ามืออาชีพนะครับ ต้องให้มืออาชีพ ต้องให้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญอยู่ในประเทศจีนทั้งสองท่านเนี่ยได้มาช่วยแนะนำพวกเราว่าเราอยากจะเอาสินค้าไปขายในจีนเนี่ยเอาแบบภาคปฏิบัติเลย วันนี้ผมก็เลยขออนุญาตเชิญพี่ๆทั้งสองท่านเข้ามาให้ความรู้กับพวกเราอะนะครับ อันดับแรกเลยนะฮะก็คือสินค้าที่จะเอาไปจีนเนี่ยนะฮะน่าจะต้องเป็นสินค้าประเภทใดที่จะได้รับความนิยมสูงนะฮะแล้วก็ ตอบโจทย์กับพฤติกรรมการบริโภคของคนจีนได้ อันนี้ผมขออนุญาตเริ่มถามพี่แซมก่อนเลย
ครับ
ครับ
พูดถึงว่าเรื่องสินค้านะครับสำหรับประเทศไทยเราต้องมีสินค้าอะไรที่เป็นไทยๆนะครับสินค้าไทยที่ขายดีในประเทศจีนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางสองก็คือเกี่ยวกับเรื่องขนมอย่างยิ่งก็คือมาจากผลไม้ต่างๆนะครับ สามก็คือเป็นสินค้าไทยๆสินค้าไทยๆรวมถึงที่ว่าของที่ใช้ในครัวเรือนไม่ว่าเป็นเครื่องประดับหรือว่าเป็นหมอนยางอะไรต่างๆนะครับซึ่งที่ว่าเป็นอะไรที่ในประเทศไทยขึ้นชื่อนะครับขายในเมืองจีนค่อนข้างดีมากครับ
อ๋อผมถามพี่แซมหนึ่งคือสินค้าที่เอาไปขายเนี่ยมันต้องเป็นแบบ mass ไหมเช่นหมอนยางพาราก็หมอนยางพาราเหมือนกันไหมหรือเราควรจะมีอินโนเวชันอะไรที่ใส่เพิ่มเข้าไป ผลไม้ที่เอาไปเนี่ยเช่นผมเคลือบช็อกโกแลตหรือผมอะไรเงี้ยคนจีนสนใจไหมหรือเขาอยากได้อะไรที่เป็น original มากกว่า
โอเค อันนี้คือสินค้าเมื่อกี้ที่พูดถึงนะครับ มันจะเป็น2ประเภท ถ้าเราพูดถึงที่ว่าหมอนยางอะไรต่างๆนะ ผมว่าเราอย่าไปใส่อะไร คือคนจีนทำไมต้องมาซื้อที่ในเมืองไทย เพราะว่าเขาอยากได้ธรรมชาติ
อืม อืม
เพียว100%เพราะฉะนั้นคือถ้าเราใส่อะไรเข้าไปเหมือนกับว่าเป็นการผสมละ
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นคือตัวนี้ผมแนะนำว่าอย่าไปใส่อะไร อย่าไปมีลูกเล่นอะไรเยอะเอาเป็นธรรมชาติดีกว่า
อ๋อ
แต่ถ้าพูดถึงว่าเรื่องขนม ผมว่าคนใส่ได้เลยครับ ไม่ว่าเป็นช็อกโกแลตหรือว่าเป็นผลไม้อบแห้งที่เป็นผสมกันต่างๆ ผมว่าได้หมด เพราะว่ามันจะหลากหลายมากขึ้น
อา
มีรสชาติหลากหลายมากขึ้นครับ
อา อ๋อคนจีนเขาชอบรสชาติประมาณไหนครับคือหมายถึงว่าแบบชอบเขาทานแบบไทยๆไหมรสชาติไทยๆครับ
คือชอบไทยๆอยู่แล้วแต่ต้องระมัดระวังเรื่องหนึ่งนะครับก็คือคนจีนจะไม่กินหวาน
อ้อ
เพราะฉะนั้นคือเวลาที่เราทำอะไรในเมืองไทย
อย่าหวานมาก
ส่วนใหญ่มันจะหวานเกินไปครับ
หวานหวานมากอ๋อ
เรื่องนี้เป็นระวังครับ
คุณนาคา
อาครับ
คุณรู้เปล่าว่าคุณแซมเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง cross border e-commerce
อืมๆ
ผมว่าให้คุณแซมกันเล่าดีกว่าว่าเมืองจีนเนี่ยเขา
อา
ทำเรื่อง e-commerce กันยังไง คุณแซมลองเล่าให้คุณนาคาฟัง
อ๋อ อา
ว่า e-commerce ในเมืองจีนเดี๋ยวนี้เขาไปถึงไหนยังไง
ครับ
อา
ได้ครับ คนที่จะใช้ซื้อของใน e-commerce ก็คือซื้อผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
อืม
มีเพียงประมาณแค่ 400 ล้านคน
อืม
ใน 400 ล้านคนตรงนี้ คนที่จะซื้อของจากต่างประเทศ เราเรียกว่าเป็น cross border e-commerce มีเพียงแค่
อืม
100 ล้านเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นคือให้เราเห็นที่ว่าเมืองจีนมี
อืมอืม อืม
1,400 ล้านคน ตอนนี้แค่เป็น 1 ใน 14%เท่านั้นครับ เพราะฉะนั้น ตลาดยังไปได้อีกไกลกว้างมากครับ
ยังอีกไกลอืมโอกาส
โอกาสยังมีอีกเยอะว่างั้น
เยอะครับเยอะ
ยังมี
ครับ
มากครับ
ครับคือถ้าเกิดเทียบแล้วคนที่เขายังไม่ได้มาใช้บริการเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาใน cross เขาเรียกนะในทางของ e-commerce เนี่ยอันนี้เป็นเพราะว่าเขายังเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีไหมฮะหรือว่าเขาอาจจะเป็นรุ่นใหญ่หรือว่ากำลังเข้ามา
เรื่องของ e-commerce นะครับไม่ก็คือรวมถึง cross border ข้อที่ 1 ก็คือยังเข้าไม่ถึง 2 ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของอายุมากกว่า เพราะว่า ตอนนี้คนจีนที่ซื้อของผ่านช่องทาง e-commerce นะครับ มันจะเริ่มต้นจากอายุ 18 ถึงสักประมาณ 42 43 หลังจากนี้เราดูกราฟมันก็จะเริ่มจบลงมาเยอะครับ
อ๋อ
เพราะว่า 1 คือใช้ไม่ค่อยเป็น 2 สำคัญเลยกินกลัว กลัวที่ว่า payment เนี่ยมันเป็น e-money หมดเขากลัวที่ว่าเงินอ่ะเวลาที่จ่ายไปเนี่ยมันจะหายไปหรือเปล่า
อย่างนั้นไม่ใช่
โอนผิด
โอนผิดโอน
โอนเกิน
อย่างนั้นไม่ใช่ไม่เป็นแต่ว่ากำลังเรียนรู้ที่จะเข้ามาคือถ้าในลักษณะแบบอย่างนี้แล้วเนี่ยเรามีสินค้าแล้วแล้วก็ตลาดของจีนก็โตในอย่างนี้แล้วเนี่ยครับ
อะไรต่างๆที่ทำผิด
ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบกันดูว่าตอนนี้ในจีนเขาบริโภคเยอะซื้อของเกาหลีซื้อของญี่ปุ่นซื้อของอเมริกาเยอะของไทยเราเนี่ยเรามีโอกาสจะเอาเข้าไปเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหนอะ
ถ้าพูดถึงเรื่องนี้นะผมแนะนำว่า ให้พี่เอี่ยมเล่าถึงว่าเรื่องอุตสาหกรรมของไทยดีกว่า
จริงๆเนี่ยอุตสาหกรรมที่สินค้าอย่างที่คุณแซมเขาแนะนำนะว่าสินค้าไทยที่คนจีนเขานิยมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องสำอาง ซึ่งถ้าเราเทียบกับญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีเนี่ยเครื่องสำอางเรา ก็อาจจะคุณภาพอาจจะชื่อเสียงสู้ญี่ปุ่นกับเกาหลีไม่ได้แต่คุณภาพของเราเนี่ยไม่แพ้ แต่ราคาของเราถูกกว่าเยอะ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่น
ครับ
เรื่องที่สองเนี่ยสินค้าเราเนี่ยในประเทศไทยไม่ว่าจะเครื่องสำอางหรืออาหารขบเคี้ยวเนี่ย ไม่ค่อยปลอมปลอมไม่เยอะซึ่งคนจีนเองเนี่ยถามว่าสินค้าพวกเครื่องสำอางในจีนมีเยอะไหมที่ทำในประเทศจีนมีเยอะมาก
อืม อืม อืม
แต่คนจีนจริงๆแล้วเขาก็ไม่เชื่อสินค้าของประเทศเขากันเองเพราะว่าเขาก็ปลอมกันเองเยอะเพราะฉะนั้นสินค้าไทยก็ได้รับความนิยม
อ่า อ่า อ่า
จากคนจีนได้พอสมควรเพราะฉะนั้นโอกาสตรงนี้ผมถือว่าก็ยังมีเยอะอยู่
ครับ อ่า
ส่วนที่2เองก็อาหารขบเคี้ยวโดยเฉพาะสินค้าขบเคี้ยวซึ่งทำมาจากผลไม้ซึ่งเป็นผลไม้ไทยๆ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นมะม่วงมังคุดทุเรียนต่างๆ
อ่า
ซึ่งในเมืองจีนเองเนี่ยวัตถุดิบประเภทนี้ก็ไม่เยอะ
ครับ
ซึ่งเมืองไทยเรามีวัตถุดิบประเภทนี้แล้วมาทำเป็น สินค้าพวกขนมขบเคี้ยวเป็นมะม่วงดองทุเรียนกวนหรืออะไรต่างๆซึ่งสินค้าเหล่านี้ก็ยังได้รับความนิยมจากประเทศจีนอยู่ซึ่งผมว่าโอกาสเหล่านี้หรืออย่างเช่นยกตัวอย่างเมื่อกี้หมอนยางพาราซึ่งบ้านเราปลูกยางเยอะ
อืม ครับ อืม
วัตถุดิบ ยางเรามีเยอะก็ยังเป็นที่นิยมของคนจีนเพราะฉะนั้นโอกาสที่ยังจะขยายตลาดเนี่ยผมคิดว่ายังได้อีกใหญ่เยอะมหาศาลอยู่นะครับ
อ๋อ
ค่ะ
โอเค
จริงแล้วพี่เยี่ยมก็พูดถึงประเด็นหลักๆนะครับ
ครับ
หนึ่งก็คือสินค้าของไทยมีคุณภาพสองก็คือราคาถูกแต่ผมจะเสริมเรื่องหนึ่งก็คือ อย่างที่ว่าตอนนี้ที่เราจะเทียบเท่ากับ อเมริกาญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เราต้องยกระดับคุณภาพสินค้าของเราขึ้นไปอีกหรือเราต้องมีการพัฒนาอย่างตอนนี้ผมที่ผมได้ยินมานะครับก่อนหน้านี้เราทำเป็นหมอนยางพาราถูกไหมครับตอนนี้มันไม่เพียงแต่ว่าเป็นหมอนยางพาราละเขาจะทำมีชุดชั้นในยางพาราแปรงสีฟันยางพาราต่างๆคือเราต้องเอาวัตถุดิบจากเมืองไทยพัฒนาสินค้าให้หลากหลายมากขึ้นเพื่อสอดคล้องกับผู้บริโภคในเมืองจีนที่ความต้องการของเขามีอะไรบ้างต้องบอกเลยเมืองจีนเป็นโรงงานโลก เพราะฉะนั้นคือทุกสิ่งทุกอย่างเมืองจีนมีผลิตกันหมดแต่ทำไมเขาต้องไปซื้อต่างประเทศความเชื่อมั่นมากกว่าครับ
อืมอืมอืมอันนี้เป็นที่อยากจะถามเลยก็คือในจีนเนี่ยเขามีเรื่องของวิกฤตความเชื่อมั่นบางครั้งเราอย่างนมผงใช่ไหมพี่แต่ก่อนจะมีเรื่องนมผงอะไรเงี้ยปรากฏว่ามาซื้อเมืองไทยเยอะเลย
ค่ะ
ก็จริง
ซึ่งอันเนี้ยน่าจะถือว่าเป็นโอกาสเหมือนกัน
เป็น
ค่ะ
ในขณะที่ผมว่าในอนาคตเขาคงพัฒนาจนกระทั่งคนเกิดความเชื่อมั่นในอุตสาหกรรมเขามากขึ้นแต่ณวันนี้อันนี้คือโอกาสใช่ไหมพี่ที่จะบอกว่าเอาของไทย
โอกาส โอกาส
Make in Thailand เข้าไปผมเห็นหลายครั้งเลยที่คนจีนเนี่ยมาเปิดหมายความว่าเป็นโรงงานย่อมๆเพื่อผลิตจากในไทยแล้วส่งไปจีนเองเพื่อคำว่า
ค่ะ
Make in Thailand ซึ่งผมว่าอันนี้ก็มีความน่าภูมิใจเล็กๆว่าเขาเองก็เชื่อมั่นในความเป็น Make in Thailand เหมือนกัน
ใช่ครับใช่อันนี้ก็เป็นความจริง
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือจังหวะที่เราจะต้องพยายามและว่าหา Make in Thailand แล้วทำให้มันเกิดจุดหรือความน่าสนใจแล้วก็ส่งไปขายในจีนได้
ใช่
เอานวัตกรรมบวกกับความชอบของคนจีนแล้วผลิตเป็นของอะไรที่มันตรงใจคนจีนเนี่ยผมมองว่าอันนี้น่าจะช่วยได้
คุณนาคาอยากรู้ไหมล่ะว่าสภาเราจะทำให้สินค้าไทยเนี่ยไปขายเมืองจีนผ่าน
ครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่า cross border e-commerce ทำยังไง
โอ้น่าสนใจครับพี่เป็นยังไงบ้างครับพี่ครับ
ใช่ไหม อันนี้ตามนโยบายท่านประธานสุพันธ์เลยนะ
ครับ
สถาบันของเราเนี่ยเราก็เริ่มที่จะวางแผนจริงๆสถาบันเราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พยายาม สนับสนุนสมาชิกเราเอาสินค้าของไทยเนี่ยไปก่อนโควิดเนี่ยเราก็เอาสมาชิกเอาสินค้าไปออกงานตามexhibition ต่างๆแล้วก็ผ่าน
ครับ
ความร่วมมือระหว่างเรา ไปเจาะตามเมืองเล็กๆเมืองต่างๆซึ่งเมืองใหญ่ๆจริงๆคนไทยก็รู้จักหมดละเราก็พยายามไปเจาะเมืองรองเมืองอะไรที่ก็ยังเป็นตลาดใหม่อยู่
ครับ อืม ครับ
แต่หลังจากโควิดแล้วเนี่ยการเดินทางมันก็เป็นอุปสรรค
ครับ
ทางสถาบันร่วมกับคุณแซมเราก็เปลี่ยนแผนสภาเองก็เปลี่ยนแผนว่าเอ๊ะถ้าอย่างเงี้ยเราก็ควรจะขายสินค้าผ่านแพลตฟอร์มอย่างเป็นจริงจริงจังๆผ่านออนไลน์อย่างจริงจังๆอันนี้เป็นที่มาที่ไปที่เรา
ครับ
มีโครงการในการทำเช่นหลักสูตรในการสอน สมาชิกหรือสอนผู้ประกอบการไทยที่มีสินค้าว่าถ้าจะไปขาย เมืองจีนผ่าน แพลตฟอร์มผ่าน cross border ทำยังไง อันนี้เป็นที่มาที่ไปของที่เราจัดทำหลักสูตรเรื่องของ China Connect ถามว่า China Connect เป็นหลักสูตรทำอะไรบ้าง เป็นหลักสูตรที่เราจะสอนคนไทยก่อนว่าถ้าคุณจะเอาสินค้าไปขายเมืองจีนเนี่ยคุณต้องรู้อะไรบ้าง
อืม
นะเอาง่ายๆเลยยกตัวอย่าง เรื่องที่คุณต้องรู้เบื้องต้นเลยคุณต้องรู้ก่อนว่าวัฒนธรรมคนจีนเนี่ยอะไรที่ได้อะไรที่ไม่ได้
อืม
อะไรที่ใช่อะไรที่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นหลักวิชาแรกที่เราจะสอนก่อนเลยคือให้รู้เบื้องต้นก่อนว่าวัฒนธรรมคนจีนเนี่ยเขาเป็นยังไง
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยวิชาที่สองที่เราจะสอนเนี่ย จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าก่อนที่คุณจะเอาสินค้าไปขายคุณมีสินค้าอยู่ในมือแล้ว
อืม
มีชื่อแบรนด์ของคุณแล้วจะดังหรือไม่ดังไอ้ที่ดังๆเนี่ยนะบางทีเขาแอบจดเรียบร้อยที่คุณไม่ดังคุณก็รีบจดทะเบียนซึ่ง
อืม อ่า
ค่าใช้จ่ายไม่สูงเพราะนั้นก็รีบจดทะเบียนก่อนทำไมถึงต้องรีบจดทะเบียนเพราะว่าสินค้าเวลาที่คุณเอาไปขายเมืองจีนเนี่ยใหม่ๆคุณขายได้
อืม
พอขายได้สักระยะหนึ่งพอคุณขายได้เยอะ วันหนึ่งเนี่ยคุณปรากฏว่าจะมีจดหมายโนติสมาหาคุณว่าคุณเนี่ยไอ้เครื่องหมายการค้าคุณเนี่ยผิดกฎหมายนะเพราะเขาแอบจดไปแล้ว
อ่
อืม
อันนี้พึง
า
ครับ
ระวังอันนี้เราก็จะสอนว่าจะต้องจดทะเบียนยังไงเตรียมตัวยังไงเรื่องของจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า
ครับ ครับ อ๋อ
ใช่ไหมฮะหลังจากนั้นเนี่ย บางทีสินค้าที่คุณจะไปขายเมืองจีนในเมืองไทยคุณอาจจะขายได้ขายดีแต่ปรากฏว่าไปเมืองจีนคนไม่นิยม
ครับ อืม
ด้วยเหตุผลอะไรด้วย แพคเกจจิ้งคุณเนี่ยไม่ตรงตามความรสนิยมของคนจีนเพราะนั้นเราก็จะมีอีกวิชาหนึ่งเสริมก็คือวิชาให้ความรู้พื้นฐานในเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบแพคเกจจิ้ง
ไม่อืม ครับ ครับ
บางทีคุณอาจจะออกแบบไซส์ใหญ่เกินไปไม่เหมาะกับรสนิยมคนจีนคุณอาจจะลดไซส์ลงหรือสีสันที่คุณใช้หรือชื่อบางคำที่คุณใช้เนี่ยอาจจะเป็นคำที่คนจีนฟังแล้วไม่อยากซื้อ
อ่า
อย่างเงี้ยเป็นต้นเราก็จะให้ความรู้ในการออกแบบแพคเกจจิ้งออกแบบสีสันต่างๆให้เหมาะกับรสนิยมในการที่คุณจะไปเปิดตลาดคนจีนซึ่งเราก็จะมีวิทยากรที่ เหมาะสมที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน packaging เนี่ยมาสอนวิชานี้เป็นต้น
อ่า
อันนี้ก็จะเป็น3หลักสูตร3วิชาใหญ่ๆ ซึ่งเรามีอีก 3 วิชา
อ่า
เช่น ถ้าคุณจะไปขายสินค้าแล้วโลจิสติกต้องทำยังไง
อืม
หรือคุณต้องมีความรู้เรื่องของแพลตฟอร์มต่างๆ ว่าในจีนเนี่ยไม่ใช่มีแค่อาลีบาบาหรือมีแค่
อืม
Lazada มันก็จะมีแพลตฟอร์มหลากหลาย ที่คุณสามารถที่จะผ่านแพลตฟอร์มอื่นๆ โดยเฉพาะแพลตฟอร์มท้องถิ่น
อืม
บางทีเป็นแพลตฟอร์มเล็กๆ แต่คู่แข่งน้อย
อืมอืม
หรือมาทาง marketing เช่น คุณจะ marketing ยังไงอ่ะเพราะในแพลตฟอร์มมีสินค้าเป็นร้อยล้านชิ้นอ่ะ
ครับ
คุณจะทำยังไงให้เขาไปเห็นสินค้าคุณ
ครับจริงๆครับ
โดยผ่านอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆซึ่งสภาเองเราก็กำลังจะสร้างทีม
ครับ ครับ
อินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นคนไทยและพูดจีนได้
อ่า
ผ่านไอ้แพลตฟอร์ม TikTok เอ่ย WeChat เอ่ยอะไรต่างๆซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นกิจกรรม
อ่าอ่าอ่า ครับ
แล้วเป็นทีมสนับสนุนให้สินค้าไทยเนี่ยในโอกาสต่อไปที่จะไปขายสินค้าได้อย่างง่ายขึ้น อันนี้เป็นกิจกรรมสภาที่กำลังจะเริ่มทำแล้วก็จะสนับสนุนสมาชิกให้สินค้าไทยไปขาย
อ่า ครับ
ได้อย่าง มีตัวช่วยที่เหมาะสม และเป็น one stop service จริงๆสำหรับสมาชิกและก็สินค้าไทย
อ่า ครับอ๋ออย่างอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมีการนำเข้าจากจีนนะพี่เอ็มคือเอาเข้ามาหนึ่งคนแล้วก็มาไล่ถ่ายสินค้าสัก30-40รายการส่งกลับไปขายที่นู่นนะแต่เนื่องจากอาจจะเป็นเราไปกำหนดบทให้เขาทำให้ไม่เข้าถึงความเป็นไทยทั้งหมดบางทีออกไปแล้วตรงใจบ้างไม่ตรงใจบ้างอันนี้เราสร้างอินฟลูเอนเซอร์เลยใช่ไหมพี่เอ็มมี
คืออินฟลูเอนเซอร์จีนที่มาเนี่ยมันก็มีข้อดี เพราะว่าคนจีนรู้จักเยอะแล้วแต่บางทีเขาก็สงสัยนะว่าไอ้สินค้าที่คุณมาถ่ายเมืองไทยมันเป็นของไทยจริงหรือเปล่า
อ่า อ๋อโอเค
เพราะนั้นเนี่ยเราสร้างอินฟลูเอนคนไทยอยู่ประเทศไทย
ที่ พูดจีนได้สักนิดหน่อย
ที่พูดจีนได้บ้างซึ่งให้รู้ว่ามันก็อยู่เมืองไทยแล้วก็เป็นสินค้าไทยจริง
ครับ ครับ
ๆ
ครับ
โดยที่เราก็มี สภาอุตสาหกรรมเราเป็นเหมือนกับเป็นสแตมป์ให้รู้ว่าเออเนี่ยเป็นสินค้าที่สภาเรารับรองนะผมว่าสภาเราก็เล่นแสดงบทบาทตรงนี้ให้คนจีนด้วย
ครับ อ๋อเอาแล้วถ้าอินฟลูเอนเซอร์ดังๆอยู่แล้วเนี่ยเราจะแนะนำให้เขาไปจีนดีไหมพี่ทราบว่าพี่เอี่ยมมีหลักสูตรจีนฟรีให้อีกต่างหาก
ใช่ครับก็สภาเราเนี่ยหลังจากที่เรา
ครับ ครับ
สร้างอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ หรือว่าสมาชิกเรา เราก็จะมีหลักสูตรเพิ่มให้เรียนภาษาจีนพื้นฐาน เพราะฉะนั้นการติดต่อค้าขายกับประเทศจีนเนี่ยอย่างน้อยคุณก็ต้องรู้ภาษาเขา
อ่า
ไม่มากก็รู้เบื้องต้นก็ยังดี
อ่า
ก็เราก็จะมีหลักสูตรสอนภาษาจีนให้กับสมาชิกด้วย
อืม อ๋อโอเคนี่เป็น
ครับ ก็ในเบื้องต้นฟรีก่อน
โอเค
ค่ะ
แพลตฟอร์มที่พี่เอี่ยมบอกว่ามันมีหลากหลายมากเลยมันไม่ได้มีไม่กี่แพลตฟอร์มซึ่งจริงๆนะว่าถ้าเราเข้าไปโดยไม่มีเป้าหมายหรือว่าไม่มีการวางแผนที่ดีเนี่ยมันจะไปอยู่ในอันดับที่1,400,000กว่าซึ่งมันจะไม่มีโอกาสที่
ค่ะ
ไม่มีใครเห็นสินค้าคุณเลย
จะให้ขึ้นมาให้คนเห็นเลย
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะครับแพลตฟอร์มตรงนี้อยากให้คุณแซมเล่าแบบภาพกว้างๆหน่อยใน
ถูกครับ
นั่นเลยครับ
จีนตอนนี้มันมีกี่แพลตฟอร์มมีอะไรยังไงบ้างครับตอนนี้
โอเค
ครับ
ถ้าพูดถึงว่าเรื่องแพลตฟอร์มนะต้องบอกว่ามันเป็นพันเป็นหมื่นนะครับ
ครับ ครับ
นับไม่ทั่วถึงแต่ว่าหลักๆเนี่ยครับที่คนไทยรู้จักกันก็จะมี Tmall Taobao JD ซึ่งที่ว่ามันเข้ามาที่เมืองไทยหมดแล้ว
ครับ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีแพลตฟอร์มหนึ่งซึ่งที่ตอนนี้มาแรงมากก็คือพินตัวตัว
อ่า
ทั้ง3แพลตฟอร์มนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับอย่าง Tmall Taobao เนี่ยคืออะไรก็เหมือนกับว่าเป็นห้าง สรรพสินค้า ที่ใหญ่ทุกคนสามารถเข้ามาจำหน่ายสินค้าได้
ครับ
อย่างอิสระนะครับถ้า
อืม
Tmall ก็ต้องมีผ่านขั้นตอนคัดกรองนะครับแต่ถ้า
อืม
JD คืออะไร JD เหมือนกับว่าที่เป็น luxury store คือเวลาที่คนเข้ามาเนี่ยต้องผ่านขั้นตอนคัดกรองค่อนข้างซีเรียสค่อนข้างหนักด้วยนะครับ
ครับ อา
ถ้าไม่ผ่านเขาจะไม่ให้เข้าแล้วอย่างนั้นสินค้ามันจะไม่หลากหลายสู้กับเถาเป่า
ครับ
Tmall ได้
อืม
3ก็คือ Pinduoduo Pinduoduo คืออะไร Pinduoduo ก็คือว่าจะใช้กับทุกคนได้หมดเพราะว่าเขาเน้นเรื่องเดียวราคาถูก เขาเน้นเรื่องเดียวเพราะว่าเมืองจีนน่ะต้องบอกชนชั้นกลางสูงต่ำมันมีค่อนข้างเยอะมากมันคือ3แพลตฟอร์มนี้ให้เราเห็นถึงที่ว่าแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะสอดคล้องกับความต้องการของแต่ละชั้นได้
อ๋อ อา อืมอืมอืม
อย่างตอนแรกที่เมืองจีนมีอะไรมีแต่เท้าเป่าเท้าเป่าเนี่ยตอนนี้ต่อเดือนนะครับมี transaction ที่มีคนเข้าไปประมาณ300ถึง400ล้านคนนะครับ
อืม
JD คือเท่าไหร่ JD ประมาณมี100กว่าล้านเพราะว่ากลุ่มจะไม่เหมือนกัน แต่หลังจากตรงนี้แล้วพินโดโดมา ปรากฏในตลาดประมาณ3ปีกว่ากับ4ปีแล้วตอนแรกไม่มีคน
อืม
เมื่อปีที่แล้วปีเริ่มจากปี
อืม
18คนที่เห็นมากขึ้นปี19กลายเป็นว่าแซง JD ไปแล้ว
อ้าว
เพราะว่าเราต้องรู้ว่าคนที่ชั้นกลางถึงต่ำเนี่ยมันมากกว่าที่ชั้นกลางกับชั้นสูงแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นคือเขาเน้นราคาถูกแต่ช่วงแรกเนี่ยมันก็มีปัญหาที่ว่าคุณภาพแต่หลังๆเขาก็ปรับปรุงให้คุณภาพมันดีขึ้นสอดคล้องกับราคาเขา
อา
อันนี้เป็นแพลตฟอร์มใหญ่ๆแต่นอกจากที่แพลตฟอร์มใหญ่แล้วอย่างที่พี่เห็นเมื่อกี้ที่เขาพูดถึงว่าแพลตฟอร์มที่จีนน่ะ มันมีเยอะตอนนี้ที่มีแพลตฟอร์มที่ให้เราต้องจับตาดูคืออะไรเราเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์ม social e-commerce
ครับ
ตอนนี้ที่ใหญ่ๆก็จะมีอันนั้นหยุนจี
อืม
บริษัทเขาตั้งอยู่ที่หางโจวตอนนี้เข้าสู่ตลาดหุ้นที่อเมริกาแล้ว
ครับ
<coughs> คงเขาจะใช้วิธีอะไร
อา
คือเพื่อนชวนเพื่อน อ้าวผมมาสมัครเป็นสมาชิกในนี้แล้วผมจะได้ราคาสมาชิก
อ๋อ ครับ
แล้วผมก็ชวนพี่เอี่ยมมาซื้อ
อืม
นั่นพี่เอี่ยมเขาได้อะไรเขาได้ส่วนลดเพราะว่าเขาเป็นสมาชิกเขาได้ราคาสมาชิกแต่ผมได้อะไรผมได้ค่าคอมจากพี่เอี่ยม
ครับ อ๋อ
ที่เขาซื้อของด้วย
อ๋อ
เขาตั้ง ที่เป็นชื่อขึ้นมาที่ว่าตัวเองใช้ถูก แล้วชวนเพื่อนได้เงินด้วยกลายเป็นว่า
อ๋อ
คนจีนชอบวิธีแบบนี้ด้วย
อ๋อ
อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็น social e-commerce แล้ว
ครับ
นอกจากที่ว่าเป็นแพลตฟอร์ม social e-commerce แล้ว
อืม
ตอนนี้ที่มาแรงก็จะเราเรียกว่าไลฟ์สด
อืม
เกี่ยวกับเรื่องอินฟลูเอนเซอร์แล้ว
ครับ
เมื่อกี้ที่เราพูดถึงว่าอินฟลูเอนเซอร์ตอนนี้เราต้องเข้าใจเรื่องนึง2 ปีที่แล้วถ้าเราจะเชิญตลาดจีนมาเอาไลฟ์สดขายของทุกคนจะส่ายหัวไปหมด
อืม
เพราะว่า เราเป็นดาราทำไมเรามาไลฟ์สดให้คนได้แต่ตอนนี้ดาราคนไหนถ้าไม่ถูก
อา
คนเชิญมาขายของนะ
อืม
รู้สึกตัวเองอ่ะไม่มีตลาดแล้ว
อืมอืม
เปลี่ยนนะครับแค่เวลาแค่ปี2ปีเปลี่ยนนะครับ ให้เราเห็นถึงที่ว่าที่เมืองจีนหลังจากที่โควิดแล้วเป็นอย่างยิ่ง
อืม
เรื่องการขายของไลฟ์สด ผ่านอินฟลูเอนเซอร์ผ่านตลาด มันมีบทบาทในธุรกิจอีคอมเมิร์ซมากครับ
อืมน่าสนใจจริง
อันนี้ก็เป็นที่มาที่เรา
ครับ
ร่วมกันสร้างโครงการนี้เพื่อที่จะสนับสนุนให้สินค้าไทย
ๆครับ ครับ
ผ่าน ไปผ่านขายผ่านอีคอมเมิร์ซ
ครับ
ซึ่ง ไอ้ทาง marketing เนี่ยนะไอ้คำว่า marketing เนี่ยมันจะไปผ่านแพลตฟอร์มหรือจะไปผ่านหรือเดี๋ยวนี้นิยมแม้กระทั่ง TikTok
ครับ
อ่า TikTok ในไทยก็นิยม
เดี๋ยวนี้ บางคนก็ขายของผ่าน TikTok อย่างเดียวไม่ต้องไปผ่านแพลตฟอร์มไม่ต้องผ่านอะไรอีคอมเมิร์ซก็ได้
ครับ อืม อ่า
ครับก็
ครับ
เมืองจีนเนื่องจากว่าเมืองจีนเนี่ยเรื่องของระบบการขายของผ่านออนไลน์เนี่ยหรือว่าเราเรียกว่าอีคอมเมิร์ซเนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วมาก
อืม
เราก็พยายามที่จะอัปเดตแล้วสภาอุตสาหกรรมเราก็พยายามที่จะตามให้ทันกับสถานการณ์
ครับ
มันถึงจะเอาสินค้าไปขายได้อย่างจริงๆจังๆ
สืบเนื่องอย่างนี้ครับจากพี่เอ็มพี่แซมคือผมเองตอนนั้นเคยเอาพวกผลิตภัณฑ์สุขภาพความงามตอนนั้นคือจะเขาเรียกว่าพยายามดันเข้าไปในตลาดในของประเทศจีนปรากฏว่ามันก็มีเขาเรียกอะไรนะความยากจริงๆแหละถ้าเกิดเราไปตัวคนเดียวหรือว่าไปเดี่ยวๆเนี่ยโอกาสที่เราจะไป success หรืออะไรน้อยจริงๆมันต้องรวมเป็นก้อนให้คนเขารู้
คือถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆ
ฮะ
อันนั้นเขาไปเองได้เถ้าแก่น้อยเขาก็ไปเองได้เพราะว่าบริษัทเขาใหญ่
อ่า ครับ อ่า
แต่สิ่งที่สภาเราจะช่วยเนี่ยเราช่วยบริษัทสตาร์ทอัพบริษัทกลางๆ
ครับ ครับ ครับ
ที่มีทุนน้อยเราจะเป็น
ครับ
one stop service ที่ช่วยเขาหลายๆด้าน
ครับ
ให้องค์ความรู้เบื้องต้นแล้วก็ช่วยจดทะเบียน
ครับ
ช่วยหาพันธมิตรที่เป็นเรื่องของโลจิสติกต่างๆมาช่วยสนับสนุนสมาชิกของเรา
ครับ ครับ ถ้าเป็นในลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยของจากในไทยเราเนี่ยที่จะต้องไปจีนเนี่ยต้องถามในคำถามนี้ว่าอาจจะไม่จำเป็นหรอกเนาะว่าจะต้อง success ในไทยก่อนแล้วถึงจะไปจีนในจีนกับในไทยเนี่ยในตลาดของความเป็นอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันมีคงมีความแตกต่างกันอยู่แล้วเรามีความเชี่ยวชาญในการที่จะพาไป
ถามคุณแซมเลยครับ ใช่ อันนี้คุณแซมตอบ
ครับ
ครับ
ได้เลย
ครับ
จริงๆแล้วถามว่าต้องประสบความสำเร็จในไทยไหมผมว่ามันไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าที่ผ่านมามันมีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ
ครับ อืม
ซึ่งที่ในท้องตลาดที่เมืองไทยยังไม่ค่อยรู้จักกันแต่กลายเป็นว่าดังในเมืองจีน
ครับ
ดังในเมืองจีนแล้วกลับมาดังในเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งครับเพราะฉะนั้นคือข้อแรกถ้าเราอยากจะไปเมืองจีนเราต้องเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมคืออะไรต้องเตรียมมีเงินทุนบ้างแล้วก็ต้องเตรียมใจด้วย
ครับ อ่า
อย่างที่ว่าเมื่อกี้พี่เหยียมพูดถึงที่ว่าเรื่องเอกสารต่างๆหลักฐานต่างๆเราต้องพร้อมเราต้องสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ถูกกฎหมายให้กับในเมืองจีนด้วยหลังจากตรงนั้นเราสามารถไปทำตลาดได้เลย
อ่า
แต่ตรงนี้ถ้าเงินทุนไม่เยอะควรจะรวมตัวไปเพราะว่าเมืองจีนใหญ่มาก
อ่า
ใช้เงินทุนทีหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยๆแต่ถ้าสมมติว่ามีเงินทุนพอสมควร
โอเค ครับ
ก็ควรจะไป ลอยแล้วครับไปทำตลาดได้ครับ
โอเค คือถ้าลองเทียบแล้วจริงๆเนี่ยถ้าเกิดมาใน หลักสูตรของเราหรือแม้แต่สถาบันเราต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเนี่ยเรา supply ได้ค่อนข้างครบเพราะว่าโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยก็อยู่ในของสภาอุตสาหกรรมเรานี่แหละใช่ไหมฮะแล้วส่วนใหญ่เราก็จะเป็น OEM ในกลุ่มส่วนใหญ่ OEM ก็คืออยากได้สินค้าอะไรลองมาคุยลองมาผลิตตัวนี้เนี่ยที่จะส่งออกไปขายให้ได้
คือมันทำได้หลาย
ครับ
step Step แรกเลยเนี่ยก็คือเอาสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยนี่แหละเราก็ไปขายเมืองจีน นะครับ step แรกเลยก็มันก็มีวิธี step แรกก็คือขายผ่านออนไลน์แล้วก็ส่งเป็นชิ้นๆเลยผ่านช่องทางไปรษณีย์ เคอรี่ส่งเป็นชิ้นซึ่งอันนั้นต้นทุนจะสูงหน่อย แต่ขายได้น้อยชิ้นแต่ถ้าเป็น unique ต่างๆถ้า unique มากๆก็ขายได้
ครับ
ถ้าสมมติ step แรกหลังจากที่ขายได้เยอะขึ้นเราก็สามารถใช้ cross border ก็คือว่าเอาสินค้าไปวางที่เมืองจีนเลย
ครับ
ส่งเป็นเบลส่งเป็นจำนวนเยอะๆ
อืม
แล้วเราพอเราในเมืองไทยเราขายได้คนสั่งซื้อก็กระจายสินค้าจาก warehouse ที่เมืองจีน
อา
ออกไปสู่ประชาชนคนจีนเป็นชิ้นๆหรือ
อา ครับ
step ที่3 step ต่อไปถ้าคุณขายได้มากจริงๆต้นทุนการที่ขนสินค้าสำเร็จรูปไปเนี่ยมันก็มีต้นทุน
ครับ
หรือเราไป OEM ที่เมืองจีนที่มีหาโรงงานที่เขาผลิตสินค้าได้คุณภาพต้นทุนต่ำ ก็ผลิตที่เมืองจีนในแบรนด์ของเราแล้วก็กระจายสินค้าไปเมืองจีนอันนี้ก็เป็น
อืม
step สุดท้ายที่จะทำได้แล้วก็มูลค่าก็จะมหาศาล
อ๋อ
ก็ทำได้หลาย step แล้วแต่ว่าความสำเร็จของคุณอยู่ในขั้นตอนไหน
ครับเอาล่ะถ้าอย่างนั้นครบถ้วนแล้วก็สำคัญที่สุดคือจะต้องไปจดทะเบียนยังไงจะต้องไปขึ้นอย.อะไรอันนี้
ครับ อันนี้ทางสภาเรารับ
อยู่ในเราหมด เราทำให้หมด
ทำให้เป็น one service เป็นเขาเรียกว่า
อา
one stop service เลยครับทำให้ได้ทุกเรื่องเลย
ครับ อย่างนั้นต้องบอกว่ายังไม่มั่นใจมั่นใจก็ตามมาปรึกษาก่อนก็ได้คือลองมาคุยกันดูว่าผมมีสินค้าตัวนี้ผมอยากจะไปผลิตตัวนี้แล้วเอาไปขายในจีนเนี่ยเป็นไปได้ไหมลองมาคุยกันก่อนก็ได้ตอนนี้อุตสาหกรรมทุกอย่างเนี่ยในโลกเนี่ยมันแข่งขันกันหมดมันมีอีคอมเมิร์ซเป็นตัวขับเคลื่อนใช่ไหมมันมีไอทีอ่ะดิจิตอลตัวเนี้ยขับเคลื่อนทีนี้เนี่ยในไทยเรามันก็มีดีของเราอยู่หลายแบบแต่เรามีสินค้าหลายตัวที่มันเป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทย
ยิน ของไทยถูกต้อง
เราต้องส่งเสริมในกลุ่มนั้นแล้วเราต้องพยายาม
ใช่ครับ
ถ้ามันไม่มีคนขายอัตลักษณ์ตัวนั้นมันก็จะลดลงไปแต่ถ้าเราคนขายเยอะขึ้นเราไม่ต้องผลิตนะแต่ถ้าเราเอาไปขายเรามีไอเดียดีๆตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้อุตสาหกรรมเนี่ยเติบโตขึ้นแล้วมันก็จะเป็นอุตสาหกรรมของประเทศไทยที่แท้จริงใช่ไหมฮะ
ถูกครับ จริงครับได้ครับ
ก็อันนี้เป็นส่วนที่เรียกได้ว่าสำคัญแล้วก็เราคงจะต้องช่วยกันจริงๆนะไม่งั้นประเทศไทยเราเนี่ยคงตกขบวนเราคงจะไม่อยากจะตกขบวนตรงนี้นะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เอี่ยมกับพี่แซมมากๆเลยที่มาให้ข้อมูลนะฮะ
ได้ครับ ก็ให้ท่านสมาชิกทุกท่านติดตามนะครับ
ครับ
ว่าผลงานของสภาที่จะไปสนับสนุนยังไงอะไรเดี๋ยวทางนี้คงจะมีขึ้นช่องทางในการติดต่อครับ
ครับ ครับรับรองผลเนาะวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ